ครับก็เป็นอีกบรรยากาศนะนี่โบสถ์ เรากำลังดีดโบสถ์ขึ้นนะ ก็พามาชมรับชมบรรยากาศกันครับผม พามาชมถ้ำหินออกหินย้อย เป็นอีกจุดหนึ่งสถานที่อันซีนนะฮะ เนี่ยงดงามอลังการมาก กับวิว ธรรมชาติธรรมชาติ มาท่องเที่ยว มารับชมบรรยากาศถ้ำกัน บรรยากาศลอย รอบนอกๆ บรรยากาศในถ้ำไปครับจะพาเดินเข้าไปรับชม อีกหนึ่ง ถ้ำครับ พามาดูบรรยากาศในถ้ำอลังการมากครับนี่เนาะธรรมชาติงดงาม ก็นี่ครับ ในถ้ำนี้ก็จะมีองค์ปู่ฤาษี มีองค์ปู่ฤาษีมี บรรยากาศในถ้ำครับผม อลังการมากครับ ดู หิน นี้ก็เป็นรูป คล้ายๆองค์พระนะ องค์หลวงปู่มั่นก็มี ก็บรรยากาศกับผมในถ้ำ นี่ฮะภายในถ้ำก็ประมาณนี้ผม นะ นี่ฮะจะพาเดินชม บริเวณรอบๆก่อนกลับครับผม อลังการของวัด ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่อันซีนนะเนาะ ก็นี่ฮะมีหินย้อย จากธรรมชาติ ลองมาเที่ยวมาชมกันได้นะ มาชมสถานที่จริงอาจจะงดงามกว่าดูในโทรศัพท์หรือดูในกล้องดูในที่ถ่ายทำมา บางครั้งใช้โทรศัพท์ถ่ายมันก็อาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่กับภาพจริง ดูความงดงามของที่นี่กันครับ นี่ มาชมบรรยากาศหินย้อย มองลอดหินก้อนนี้ก็จะไปเห็นองค์หลวงปู่มั่นข้างบนนะพี่น้องเนี่ย องค์หลวงปู่มั่น บรรยากาศครับ ก็ประมาณนี้ครับผม กับบรรยากาศถ้ำวัดถ้ำเขาโบสถ์ อีกหนึ่งจุดสถานที่อันซีน เชิญชวน FC ทุกท่านจงมาเที่ยวมาชม ภาพในบรรยากาศในโทรศัพท์มันอาจจะไม่สวยงามเท่ากับสถานที่จริงนะครับเนี่ย ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพระยะไกลให้ได้รับชมนะน้องนะ ก็บรรยากาศดูดี ภาพอาจจะมีย้อนแสงบ้าง บรรยากาศธรรมชาติจริงๆอะ บรรยากาศรอบๆให้ดู ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมิตรภาพทั่วไทยกันด้วยครับผม ฝากกดติดตามเอาไว้ว่าจะพาไปเที่ยวไปชมกันที่ไหนอีกนะครับผม